สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมมาเทสในเรื่องของระบบน้ำนะครับเพราะว่าทางด้านช่างเนี่ยเขาเพิ่งจะต่อน้ำประปาให้กับทางเรานะครับแล้วก็พิสูจน์ว่าโอ้โหตอนนี้ท่อไหลแรงดีนะครับก็นอกจากในเรื่องของน้ำแล้วนะครับสาธารณูปโภคนะครับในเรื่องของไฟฟ้านะครับแต่ละแปลงเนี่ยมีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยิ่งด้านหน้านะครับสังเกตเห็นนะครับว่ามีเสาไฟฟ้านะครับที่เป็นลักษณะของไฟฟ้าสามเฟสนะครับไว้รองรับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้าใช้นะครับอันเนี้ยจะทำให้ไฟของเราเนี่ยเสถียรมากหรือว่าใครที่มีงานอดิเรกนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มอเตอร์แรงม้าสูงๆนะครับอันนี้ถือว่าสบายใจได้เลยไฟสว่างสองทางนะครับมียาวตลอดทั้งแนวเลยนะครับผมแล้วก็สังเกตนะครับว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยทำไมถึงมีด้านริมถนนแล้วก็มีด้านหน้าแปลงของเราอีกทีนึงต้องบอกว่าถนนเส้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขากว้างนะครับยี่สิบกว่าเมตรเลยทีเดียวแต่ณตอนเนี่ยด้วยความที่มันมีความจำเป็นใช้แค่สองเลนนะครับก็ทำเป็นลักษณะสองเลนสวนแบบมาตรฐานทางเนี่ยเราเลี้ยวเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินสามสองศูนย์แปดครับเพียงแค่ สามจุดแปด กิโลเมตรนะครับวิ่งขับผ่านทิมเบอร์แลนด์มาอ่าตรงด้านนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของรีสอร์ทเป็นสวนฝรั่งนะครับถือว่าเราอยู่ในเขตโอโซนที่มีความพัฒนามีความเจริญเข้ามาถึงนะครับแถมฝั่งตรงข้ามบริเวณจุดนี้นะครับอันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านซึ่งตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นเพื่อนบ้านเพราะว่าต้นไม้เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นดีมากๆบริเวณจุดนี้นะครับเพราะว่าที่นี่ครับอากาศที่เย็นมากๆนะครับในช่วงเช้าแล้วก็ในช่วงของกลางคืนนะครับหรือช่วงหัวค่ำที่นี่ขึ้นอยู่กับที่ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับต้องบอกว่าช่วงเช้าและช่วงเย็นอากาศเย็นมากนะครับเย็นสบายทางด้านบริเวณจุดนี้นะครับ ขวามือที่เราเห็นต้นไม้นะครับมีเป็นต้นคูณดอกเหลืองๆมีบ้านเพื่อนบ้านนะครับอยู่ สามสี่ หลังคาเรือนนะครับทางด้านซ้ายมือก็มีอีกหนึ่งหลังคาเรือนนะครับแล้วก็ยังคงเป็นถนนเส้นทางที่จะไปวัดวังน้ำเขียวได้ด้วยนะครับต้องผ่านเส้นนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่ติดถนนลาดยางแล้วอยากได้พื้นที่ตรงบริเวณที่มีถนนกว้างๆไม่แคบนะครับตรงด้านเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากเลยเพราะว่าจากริมถนนลาดยางกว่าจะมาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็อีกประมาณราวๆสิบสองเมตรได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในอนาคตเขามีโอกาสที่จะขยายถนนหรือณตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาทำเป็นลักษณะเปิดร้านค้าร้านขายนะครับตั้งซุ้มเล็กๆหรือว่าจะทำเป็นลานจอดรถนะครับไว้ให้กับลูกค้านะครับที่ต้องการจะเข้ามา ทานอาหารถ้าเกิดเราเปิดคาเฟ่อะไรเงี้ยก็ถือว่าสบายๆมากๆเลยนะครับยิ่งด้านหน้านะครับก็จะมีท่อระบายน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแปลงนี้จะมีเนื้อที่ขนาดอยู่ที่หนึ่งไร่กับอีกสิบเจ็ดตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอครับด้านหน้าแปลงนะครับจะมีต้นหมากเหลืองนะครับอยู่ที่สองต้นนะครับปลูกซ้ายขวาเอาไว้ให้นะครับให้เกิดความร่มรื่นนะครับด้านในมีต้นไม้อีกหนึ่งต้นเป็นต้นชมพูพันทิพย์นะครับผมโดยที่มีด้านหน้าที่ติดกับถนนนะครับกว้างถึง ยี่สิบสี่ เมตรหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ความลึกของแปลงนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เมตรนะครับแล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรบริเวณด้านหน้าแปลงนะครับทำเป็นรั้วคาวบอยสูงสามชั้นเอาไว้ให้นะครับด้านข้างและด้านหลังเนี่ยเราทำเป็นรั้วลวดหนามนะครับกั้นแนวขอบเขตไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เรียบร้อยแล้วท้ายเนี่ยจะกว้างกว่าหน่อยนึงจะเปรียบลักษณะเหมือนกับว่าเอาเงินไหลมาเทมานะครับแล้วก็เข้าไปเก็บปิดตูดไว้ด้านหลังนะครับเป็นก้นถุงนะครับถุงเงินถุงทองสำหรับใครที่อยากได้นะครับเหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านพักอาศัยทำบ้านพักตากอากาศทำเป็นสไตล์พวกคาเฟ่ก็ได้ร้านอาหารก็ได้นะครับถือว่าเหมาะเลยทีเดียวหนึ่งไร่สิบเจ็ดตารางวาเอกสารสิทธิ์โฉนดแล้วก็สาธารณูปโภคครบแบบนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ แปดแสน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยอยากให้ลองเข้ามาชมนะครับเพราะว่าแปลงเนี่ยเป็นแปลงที่อยู่ในโซนทำเลที่เราใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปเที่ยวต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ธารน้ำร้อนบ่อคึงนะครับหรือว่าจะไปน้ำตกเก้าโจนนะครับไปเลี้ยงแกะที่สวิตวัลเล่นะครับระยะทางห่างจากแปลงเนี่ยก็อีกเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นใกล้กับโรงพยาบาลสวนผึ้งนะครับใกล้กับศูนย์ราชการนะครับใกล้กับตลาดชัดป่าหวายเนี่ยเพียงแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นการเดินทางนะครับจากกรุงเทพ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับที่สนใจนะครับให้โทรหาผมณัฐชนนนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือว่าจะติดต่อกับที่ทีมงานก็ได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจหรือว่าสามารถติดต่อได้ทางที่ ไลน์ Official Account นะครับที่โชว์อยู่ใต้นี้หรือเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับตอนนี้ทีมงานขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เข้ามาสอบถามเรื่องแปลงที่ตัวเองสนใจอยู่ได้เลยเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตของอำเภอสวนผึ้งแล้วลักษณะนะครับเป็นโฉนดแบบนี้นะครับผมติดถนนลาดยางก็ต้องบอกว่าแปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามกันเยอะๆและท่านก็สามารถที่จะกดเอาไว้สำหรับการรับฟังข่าวสารได้โดยที่ข้างล่างเนี่ยมันจะมีรูปกระดิ่งอยู่นะครับเรากดให้รูปกระดิ่งนั้นนะเป็นตัวสีเทาๆทึบๆเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกข่าวสารแล้วฝากแปลงนี้ไว้อีกหนึ่งแปลงครับที่อยู่ในเขตของชุมชนมีเพื่อนบ้านดั้งเดิมมีไฟฟ้ามีน้ำประปาแล้วก็มีวิวภูเขานะครับให้เราได้เห็นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานนะครับจากลาแล้วครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย